นุ เป็นไงบ้างเอ๋
สบายครับ
ฮะ
สบาย
ใช่นะทำไมคือออกวะ
แดดร้อน
เป็นไงบ้างนัด เป็นไงบ้าง
เหนื่อยอาจารย์
เหนื่อยนะ โอ้แค่ใกล้ๆเองแค่เดินไม่กี่กิโลไม่เก็บ เดินไม่กี่กิโลเอง ถึงแค่จุดแรกเอง น้องโอมเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
ว่าไงเสีย เสียโน
เฉยๆครับ
เป็นไง
รู้สึกมากครับ
เป็นไง
ต้องลอง
ทำไมเหงื่อออกวะ
ร้อน
ฝากมีอะไรฝากถึงน้องปีสองบ้าง
ตากแดด ก็พี่ๆก็บอกให้น้องคนเตรียมตัวให้ดีนะ งานนี้มันแน่นอน
จริงหรือเปล่า
จริง
มาดูสภาพพื้นที่ป่า
ป่านี้ก็เป็นป่า
เรียกว่าป่าอะไร
ป่าร้อนครับ
อืม
ป่าไม่เย็น พวกพี่ก็ร้อนเหมือนกัน
อืมแล้วเป็นไงบ้างเดินกี่โลแล้ว
สนุกครับ
เดินกี่โลแล้ว
เดินก็ผ่านแบบมามาสองโลแล้ว
อืมเดินกี่โล
เดี๋ยวมาอีกสิบห้ากิโล
กะว่าจะได้พักไหม
กะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะจะได้พักไหม
แล้วเป็นไงบ้างทั้งเป้ทั้งปืนหนักไหม ดูเป้ดูเป้
สุดๆ
ดูปืนเป็นไง
เป็นสามโล กระเป๋าสามโล
อืม
รวมแล้ว
มี
เดี๋ยวต่อสาม
รวมแล้วก็หกโลอะน้อง
อืมมีอะไรฝากกำลังใจถึงรุ่นน้องไหม
ขอให้น้องๆทุกคน ฟิตร่างกายกันมาดีๆนะ ไม่งั้นเหนื่อยแน่
แล้วตอนนี้ทีอ่ะ
พี่พี่พี่ก็เหนื่อยมากเลยตอนนี้
เหมือนพี่อะน้อง พี่ก็บอกน้องไปเลย
อ่ะ งั้นขอจบรายงานเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ